ละครสั้น FC เรื่อง กีฬาต่อยมวย จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ เฮ้ย รีบดีกว่า ตี 4แล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย ทำไมฉันช้าขนาดนี้เนี่ย จักรยานก็ยางแตก เอาของแม่ไปแทนแล้วกัน ตื่นตั้งแต่ตี 1มาแต่งหน้า ตี 4แล้วเหรอเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าบ้านเรามันใกล้โรงเรียนอยู่แล้ว มันก็ต้องแน่อยู่แล้วสิ จริงๆทำไมฉันไม่จอดไปในโรงเรียนเลยเหรอเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ฉันรีบ เร่งด่วนเลยทีนี้ โอ้ยฉันมาถึงคนสุดท้ายแน่ๆเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ตี 4 ตี 4:24 นาฬิกาแล้ว โอ้ย วันนี้เป็นทีม สีชมพูแข่งกับสีฟ้า เอ้าเจอเพื่อนฉันนี่ เอ้าเธอพวกเพื่อนๆเขาไปไหนกันหรอ ฮึ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เห็นว่าไปรวมตัวที่ห้องหรือเปล่า ไปงั้นเดี๋ยวลองไปดู เขาไปรวมตัวที่ห้องหรือเปล่า ไม่รู้ อ้าวไม่เห็นมีเลย ไหนบอกเขามารวมตัวที่ห้องไง ก็ฉันไม่รู้นี่นะแก เอ๊ะหรือว่าเขาไป แป๊บนึงนะ เห็นเหมือนคนต่อยมวยเพื่อนเราอะ ไม่ใช่เพื่อนสิรุ่นพี่ เห็นรุ่นพี่เขาอยู่ ลองเข้าไปถามดีกว่า เอ๊ะแกฉันว่าเขาน่าจะอยู่ในนั้นหรือเปล่านะเพื่อนๆอะ น่าจะใช่หรอมั้ง งั้นแกก็ลองเข้าไปดูก่อนสิผิงผิง จริงด้วยไอริน เพื่อนๆเขามากันแล้ว นี่ไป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 แกไป โอ้ยรีบแทบตาย เอา6 โมงแล้วกีฬาก็จะเริ่มแล้วนะสิงั้นเราก็เต้นก่อนแล้วกัน โอเคโอเค เดี๋ยวพี่ก็จะให้น้องๆนะคะ เริ่มสีฟ้าสีแรกเลยค่ะ ให้ออกมาเต้น ให้ เชียร์ลีดเดอร์ออกมาเต้นสีแรกเลยค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวพี่เป็นคนร้องเพลงเอง ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ โอ้ มันจะโดนไม้เสียบ โอ้ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 สู้สู้ซ่าซ่าปาทังก้าปาทังกี้ สู้สู้ซี่ซี่ปาทังกี้ปาทังก้า สีฟ้าสู้ซ่าปาทังก้าปาทังกี้ สีฟ้าดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า สู้ซ่า สู้ซ่า เหนื่อยเราไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อย เราเชียร์ไปเรื่อยๆ เพราะเราไม่เหนื่อย เพราะเราไม่เมื่อย ต่อไปสีชมพูเชิญค่ะ เหนื่อยเราไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อย เราเชียร์ไปเรื่อยๆ เพราะเราไม่เหนื่อย เพราะเราไม่เมื่อยอะเหนื่อยเราไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อย เราเชียร์ของเราเรื่อยๆ เพราะเราไม่เหนื่อย เพราะเราไม่เมื่อย เย้ยฟ้า ท้าดิน ได้ยิน เสียงสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ สู้ซ่า สู้ซ่า สู้สู้ซ่าซ่าปาทังก้าปาทังกี้ สู้สู้ซี่ซี่ปาทังกี้ปาทังก้า สีชมพูสู้ซ่าปาทังก้าปาทังกี้ สีชมพูดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า สู้ซ่า สู้ซ่า ต่อไปก็เข้าสู่การต่อยมวยแล้วนะคะน้องๆ เริ่มค่ะ เอาหมัดหนึ่งไปเลย ส่วนแกเอาไปเลย10หมัด คิดว่าเก่งมากหรือไงฮะ ไอ้สีฟ้า แกก็ด้วยแหละ คิดว่าเก่งมากเหรอ ไอ้สีชมพูหวานแหวว แบ๊วเกินไปนี่ ผู้ชายนี่ ผู้ชายอยู่สีชมพู <laughs> ฮ่า อย่ามาดูถูกกัน สีฟ้าผู้หญิงก็ชอบ โอ้ย โอ้ย คิดว่า โอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ้สีชมพูทำไมแกแรงเยอะจังเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ยตอนนี้ฉันเริ่มได้แล้วฉันเริ่มได้แล้วฉันเริ่มได้จังหวะแล้วฉันต่อยหน้าแกเลย โอ้ยเจ็บ โอ้ย ไอ้สีฟ้ามันก็แรงเยอะไม่เบานะเนี่ยโอ้ย โอ้ยฉันแพ้แน่ๆเลย ตายแล้ว เธอตกใจอะไรขนาดนั้นหรอพิงพิง ก็ทีมสีชมพูกำลังจะแพ้เรานี่ไง โอ้ย โอ้ยฉันกลัวจังเลย เธอไม่ต้องกลัวนะผิงผิง โอ้ยฉันก็กลัว ฉันก็กลัวทำยังไงได้ล่ะไอรินกับเมย่า โอ้ย โอ้ยโอ้ยเขาจะชนะแล้วเขาจะชนะแล้วโอ้ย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  ตอนนี้แหละกำลังได้จังหวะ เอาหมัดไปตรงหน้ามันเลย เดี๋ยวมันยัง เฮ้ยมึงก็อย่ามั่นว่ะไอ้สีชมพู เฮ้ยมันตัวสูงกว่าเราด้วยว่ะแรงมันก็เยอะกว่างั้นจังหวะนี้แหละหมัดเต็มเต็มหน้า หมัดเต็มเต็ม หมัด เต็มเต็มหน้า โอ้ยเจ็บ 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 เจ็บ โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ พี่ครับ ผมชนะแล้วค่ะพี่ ผมชนะแล้ว โอ้ย ตั้งนานทำตั้งนาน ผมชนะแล้ว และทีมที่ชนะได้แก่ ทีมสีชมพูค่ะ เย้ อะไรกันทำไมทีมสีฟ้าถึงเป็นแบบนี้ทำไมแกไม่เข้มแข็งเลย ไอพี่บ้า แกเป็นพี่ชายฉันแท้ๆนะ งั้น ผมได้รางวัลอะไรไหมครับ อ๋อ ไม่ได้หรอกจ้ะนี่เป็นการแค่ชิงรางวัล อ๋อ ชิงรางวัลแต่ไม่เห็นได้รางวัลเลย โอเค อ่ะให้คนต่อยมวยไปยืนตรงกลางตรงนี้เลยค่ะคนที่ชนะ อ่ะ แล้วต่อยมวยวันนี้ ก็สำเร็จไปได้นะคะทุกคน โอเคค่ะก็คือ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครชอบนะคะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกดหรอก <laughs> บ๊ายบายค่ะ